ตัวนี้น่ะอืม
สวัสดีครับ อันเรื่องนี้มันเป็นประเด็นในโซเชียล เรื่องใครโทรมาไม่โทรมา มันเป็นแบบนั้นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืม
ถ้าไม่อยากให้สังคมอันสังคมคลางแคงอ่ะก็ออกมาพูดสิ
นะ ค่ะ ถ้าไม่อยากให้สังคมเคลือบแคลงใจ อืม นะ ก็ตัวเองก็ต้องพูดสิ
พูดให้ชัดเจนว่าเขาตรวจสอบแล้วเขาได้ได้คำตอบยังไงถึงได้ตัด
พูดให้ชัดเจนไปเลย อย่าไปคลุมเครือ
ถึงได้ตัดประเด็นนี้ออกนะคะ
ใช่
ทางคนที่ตรวจสอบนะเขาได้คำตอบยังไงหรอเออใช่ไหม
นี่ใช่ไหม
อืม
สิ่งที่ไม่กล้าพูด เพราะอะไรครับ กลัวหลุดไง เดี๋ยวก็จะหลุดออกมาเรื่อยๆครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่แหละ ยิ่งทำให้ประชาชนสงสัย มันไม่โปร่งใสครับพี่น้อง เขาต้องบอกคุณอยู่แล้วว่ามันเป็นโทรศัพท์ของคุณ คุณที่โทรมาเบอร์ใครเขาย่อมรู้อยู่แล้ว นี่นะคะ เขาระดับไหนระดับไหนแล้วค่ะ นะ เขาสืบจนสิ้นข้อสงสัยแล้วค่ะ นั่นไง ถ้าสิ้นข้อสงสัยก็ต้องบอกเขาสิ
ก็ต้องบอกได้สิ
อืม เราต้องบอกได้สิว่าเป็นใครเป็นใคร เขาต้องบอกมึงอยู่แล้ว แต่มึงเป็นอะไรทำไมไม่พูดทีนี้มึงกลัวอะไร
คือคือความหมายนะคือมึงไม่สงสัยเขา
หืม เออ นะ
มันก็เลยสิ้นสงสัยเหรอ
เออแต่มึงไม่สงสัยเขา
ไม่สงสัยเบอร์ที่โทรมาเยอะเย้ยมันก็เลยสิ้นสงสัยอย่างนี้เหรอเออ
ใช่ อืม ตายแล้ว โทรศัพท์ที่มีคนโทรเข้าหายไปไหนได้ตั้งด้ามถามหน่อยค่ะ
มันบอกว่ายังอยู่กับมันค่ะตอนนี้
ยันบอกว่ายังอยู่กับมันตอนนี้ นะ กฎหมายทำอะไรไม่ได้ กฎแห่งกรรม เอฟ ซี รู้เอง ใครรู้เห็น ใช่พี่มิตร กฎแห่งกรรมมันมีจริงครับพี่น้อง นะ มันมีจริงครับ คุณจะโกหกยังไงก็แล้วแต่ครับ แต่อะไรครับ คุณหนีความจริงไม่พ้นหรอก คุณก็เป็นตาบาปอยู่ในใจของคุณอยู่แล้ว
สังคม สังคมเขาก็มีข้อสงสัย
ใช่ครับ สังคมเขาก็มีข้อสงสัยก็เพราะแบบนี้แหละครับ ไม่ให้ความกระจ่างไง
แต่ละอันแต่ละเอ
มันสมควรแล้วเขาด่าไง
พอถามจี้เข้าจี้เข้าก็ว่า พูดทำนองข่มขู่
ใช่ ทำนองข่มขู่เขาอย่างนั้นอย่างนี้
ว่า ว่าเป็นการทำงานของตัวตุนนะอย่างนั้นอย่างนี้อะไรแบบนั้นแบบนี้อีกเอา
อืมนะ อืม
แล้วมึงออกมา
นี่นะมันเป็นการการทำงานของตัวตุ่นนะ อย่ามาพูดนะ เดี๋ยวโดนไม่ใช่น้อยนะ
อืมหยุดได้หยุดนะ
นั่นไงหยุดได้หยุดนะ เลิกได้เลิกซะ อ้าว กูก็ประชาชนเนาะ กูก็จะถามเนาะ
แล้วแล้วถ้าไม่อยากจะออกมานั่งตอบคำถามนึงมันมาตั้งประเด็นตั้งแต่แรกทำไม่
อืม ใช มาตั้งประเด็นทำไม
มาพูดทำไม
มาพูดทำหาที่แตกทำไม
พอพูดแล้วมันก็มีข้อสงสัยพอมีคนเข้าไปถาม แม่งก็ตอบไม่ได้ มีแต่พูดไปสั้นๆว่า เขาสืบแล้วค่ะเขาสืบแล้วค่ะเอาค่ะไอ้คำว่าเขาสืบแล้วอ่ะคือเขาได้คำตอบแล้วใช่ไหมแล้วคำตอบที่
ใช่ <coughs> พี่
ที่ได้อ่ะคืออะไร
พี่สุภาวดี ไม่ใช่แต่บักไหลพูดแหละบักตั้มก็พูดนี่ มันเป็นเสียงผู้ชาย วันนั้นน่ะ หนึ่งทุ่มสามสิบนาที รู้ถึงเวลาด้วยซ้ำ เสียวซ้ำไหนกำลังต้มซีนอยู่ คนที่อยู่บ้านกกบงกกบานเยอะแยะมากมายไก่กองเขาก็อยู่ด้วยกันเขาก็เว้ากันเซลเซลเอา
เขาว่ากันเซลเซล
คือหัวเราะเขาว่าเอาคือเยอะๆจังสั้นล่ะ เฮ้อ อันเจ้าของโทรศัพท์ไปใส่ละมันบ่อยู่ผัดว่าอีตัวรับก็ได้อีอุปกรณ์ความบันเทิงก็ได้
แล้วที่นี่อันอีเจ้าของโทรศัพท์อะไปตามมันคำนัดของใครบางคนนะ
ไปตามคำนัดของใครบางคนอีนั่นไปไปตามคำนัดเด้บัดนี้ลืมเอาโทรศัพท์ไปบาทนี่ครับพี่น้องเว้ย
ไป เออ
ลืมโทรศัพท์ไปทีนี้ไปตามคำนัดของใครบางคน เข้าใจไหม มันเป็นแบบนั้นแต่ว่าลืมเอาโทรศัพท์ไปทีนี้ เห็นไหมล่ะ
ไม่ได้ลืมมันชาร์จโทรศัพท์ไว้ในบ้านในอืมบ้าน
ความจริงมันก็เปิดแล้วทีนี้ เออหรือชาร์จไม่ชาร์จหรือลืมอะไรก็ไม่รู้แล้วนะ แต่เขาก็ได้ยินกันทั้งบ้างทีนี้ แม่นางเอกก็อยู่ด้วย หัวงอกหัวดำอยู่นั่นหมด อีนั่นก็อะไรครับเปิดเสียงให้ทุกคนฟังเลยแล้วทีนี้อ๋อก็มีเสียงหัวเราะเยอะๆแล้วทีนี้ ถามว่าอีหยวกเน่าไปใส่ อันนี้พ่อแม่นอีหยวกเน่าดู อันนี้คือเพื่อนรักมัน มันเป็นแบบนั้นนะครับในละครเรื่องนี้ อีนี่ก็ไปตามคำนัดเขาทีนี้ ไปกับผัวแบบนี้ ว่าจะไปเอาของรักคืน นะ เออเสียงนี่คือผู้ชายแบบนี้ นะครับ แต่มึงก็ยังถามอีอุปกรณ์ความบันเทิง ว่าบ้านใครติดตีนเขาที่ขายอาสไนเขาให้ไปรับของรักอยู่ตรงนั้น มึงไปทำอะไรล่ะถึงไปอยู่กับ บ้านคนที่ติดตีนเขาที่ขายอาสไน เออมันเป็นแบบนั้นไงครับพี่น้อง เอฟ ซี เออนะครับเนาะ มันเป็นแบบนั้นไงครับพี่น้อง มันไปเกี่ยวพันมันไปเชื่อมโยงกันได้ยังไงครับทำไมเขาออกมาหัวเราะเยาะเย้ย ทำไมไม่กล้าบอกชื่อทำไมไม่พูดว่าเออเป็นผู้หญิงผู้ชายอย่างนั้นอย่างนี้มันก็แค่พูดแค่นี้คุณเป็นเจ้าของโทรศัพท์อยู่แล้วในละครเรื่องนี้ อันนี้เราจะไปรู้เหรอครับไม่งั้นเขาจะถามทำไมครับ ได้ไหมล่ะ คุณต้องตอบให้ได้สิต้องตอบสังคมให้มันได้ มันใช่หน้าที่หรือเปล่าคะที่จะลงมาตอบค่ะมันก็หน้าที่มึงอ่ะล่ะ มันเป็นเรื่องของมึง มึงจะยกหน้าที่ให้ใคร ยกหน้าที่ให้ป้าไม่พุติ
มึงบ่อยากมาตอบมึงก็ไม่ต้องมาอยู่ในโลกออนไลน์
เออไม่ต้องออกมาอยู่ในโลกออนไลน์ไม่ต้องแสนแหลนออกมาพูดหุบปาก
ไม่ต้องมานำเสนอเรื่องนี้ไงถ้ามึง
ไม่ต้องมานำเสนอ
ถ้ามึงไม่อยากมาตอบอ่ะ
เรื่องนั้นเรื่องนี้นะโอ้ยอย่างนั้นอย่างนี้เรื่องข้อกฎหมายอย่างนั้นอย่างนี้ส้นตีน
เออ
นะอย่าแสนแหลนออกมาพูดถ้าตอบเขาไม่ได้นะ ถ้ามีความจริงใจมีความบริสุทธิ์ต้องกล้าตอบครับ อันนี้มีความบริสุทธิ์ใจมีความจริงใจไหมล่ะขนาด เอฟ ซี มันยังโกหกได้เลย ยังปิ้นป้อนกระล่อนอีกพี่น้องเอ้ย เห็นไหมล่ะ ชัดเจนไหมล่ะทีนี้ เห็นไหมล่ะ ทำไมถึงหุบปากเมื่อก่อนกลัวอะไร กลัวหลุดใช่ไหม เออกลัวเข้าแก๊ปเขาแล้วไงครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่แหละครับกูบอกแล้วเดี๋ยวคนร้ายมันก็ดิ้นออกมาเอง เดี๋ยวก็จะเจอกลัวคนร้ายตัวจริงเอง นะครับ กูก็รู้แล้วทำไมมึงจะเอาชนะเอาชนะชนะ แต่ไม่มีความสุขหรอกครับผู้ชนะ เป็นมารแพ้เป็นพระ นะ เออนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ นี่พวกมึงนะพวกมึงจะช่วยเขาน่ะนะพวกมึงอยากช่วยเขาน่ะนะ ช่วยนู่นไปทำความดีนู่นไปทำบุญทำทานนู่นไปสิ ไปเลยนะ อืม ถ้าผัวมันติดคุกน่ะ พวกมึงหาวิธีการช่วยมันสิสอนให้มันขับรถสอนมันขายของสินะมันจะเอาชีวิตรอดได้ยังไงบอกมันสอนมันไปกรีดยางช่วยมันนู่น อ้าวพี่น้อง เอฟ ซี บัดนี้ลามไปติดที่นี่ เออเขาไม่เดือดร้อนมึงหรอก
ดูถูกถ้าไว้บ่ดู
ดูถูกดูแคลนเขาอีกทีนี้นะ โอ้ยเก่งแต่มึง นี่ถ้าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมึงจะเก่งเหมือนกูไหมมึงจะทำเหมือนกูได้ไหมล่ะ โอ้อีแม่เลี้ยงเดี่ยวใหญ่เอ้ย
จะอยู่ได้อยู่ได้เหมือนกูไหม
อืมมึงจะอยู่ได้เหมือนกูไหมโอ้ยมึงมีผัวมึงกับป๋าเองมันเนาะมึงเนาะ โอ้ยอีฮามึง เออมันก็เป็นแบบนั้นไงครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหมล่ะ <coughs> มันได้ความจริงไหมล่ะ